อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จาตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัทภูริโต เวสภูสะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ วัดโพธิญาณบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ สาธุชนผู้มีจิตศรัทธาเนืองแน่นร่วมพิธี เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมา ชาวตำบลท่ากกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยพลอากาศตรีสุทธิพงษ์วงศ์สวัสดิ์ ผู้อำนวยการกองแผนยุทธศาสตร์การพัฒนากองทัพอากาศ ผู้แทนพลอากาศโทกฤษดาสุพิษ รองเสนาธิการทหารอากาศ พลตรีสืบพงษ์นินกุล ตุลาการศาลพระธรรมนูญ ศาลทหารกรุงเทพมหานคร ร้อยตำรวจโทสมพงษ์ศรีเข่นไพร ข้าราชการบำนาญและคณะเจ้าภาพ ร่วมกันทำพิธีบวงสรวงท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ ขนาดความสูง หกจุดห้า เมตร เทพแห่งมหาเศรษฐีโชคลาภ ที่คณะศรัทธาญาติโยมร่วมกันจัดสร้างขึ้น โดยตั้งประดิษฐานอยู่ภายในวัดป่าโพธิญาณ บ้านโชคอำนวยหมู่ที่ สิบหก ตำบลท่ากกแดง อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ เพื่อให้สาธุชนและประชาชนที่นับถือศรัทธาได้กราบไหว้บูชา ขอพรบารมี โดยมีพระอาจารย์สมคิดอภิชาโน เจ้าอาวาสวัดป่าโพธิญาณเป็นประธานในพิธีสงฆ์ มีครูพราหมณ์หารจำนงนิตเจ้าพิธีแห่งบึงโขงหลง เป็นพ่อพราหมณ์ มีนายปฏินันทวินันท์กำนันตำบลท่ากกแดง นายกฤษณะเวียกไทยสงฆ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากกแดง นางดารณีไกรทัศน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ แปด บ้านศรีอำนวย ตลอดจนญาติโยมผู้มีจิตศรัทธาร่วมงานอย่างคึกคัก ภายในงานมีพิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาราศี เปิดบุญหนุนดวงเสริมบารมี โดยพระอาจารย์สมคิดอภิชาโนสวดพุทธาภิเษก เบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณ มีการรำบูชาพระแม่ธรณี และรำถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ เทพแห่งมหาเศรษฐีโชคลาภ นอกจากนี้ภายในงานยังมีโรงทานอาหารน้ำดื่มต่างๆ จากญาติโยมที่มีจิตศรัทธานำมาให้ประชาชนที่มาร่วมทำบุญได้รับประทานด้วย สำหรับประวัติของท่านท้าวเวสสุวรรณนั้น มีเรื่องเล่าขานต่อๆกันมาอย่างหลากหลาย โดยตามความเชื่อแล้วท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูร ยักษ์ และภูตผีปีศาจทั้งปวง ซึ่งเป็นผู้คอยคุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ ท้าวเวสสุวรรณมีอิทธิฤทธิ์ในการขับไล่ภูตผีปีศาจทั้งหลาย ขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆในศาสนาฮินดู ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าท้าวกุเวร และเป็นหนึ่งในจาตุมหาราช ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา นอกจากนี้สารานุกรมไทยฉบับราชบัณฑิตยสถาน ได้กล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณว่า พระยายักษ์ผู้เป็นเจ้าแห่งขุมทรัพย์ มียักษ์และคุยหกะ หรือยักษ์ผู้เฝ้าขุมทรัพย์เป็นบริวาร ด้วยเหตุนี้เราจึงพบรูปปั้นยักษ์หรือรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณตามวัดต่างๆ
ค่ะลำดับหลังจากที่ท่านเป็นกำนัน นะคะก็ขอให้ท่านผู้ใหญ่บ้านตั้งแต่หมู่หนึ่งนะคะถึงหมู่สิบ
ให้สาธุชนได้สักการะบูชาเป็นสิริมงคล ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง แปด อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา